อาการมันยังไง โบเมลดาทักอาเล็กสวัสดีหนุ่มโสดเล่นเอาโดน ถือเป็นคู่รักดาราที่คลั่งรักโนหนึ่งสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มอเล็กธีรเดชกับนางเอกสาวโบเมลดาที่มักจะสาดหวานโมเมนต์ความหวานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามตลอดแถมคู่นี้ยังขยันหยอดหวานใส่กันไม่ยั้ง อย่างล่าสุดในคลิปอาเล็กลุยเดี่ยวขึ้นรถไฟเที่ยวลาวคนเดียว part สอง วังเวียง เวียงจันทร์กิจกรรมแน่นกินแน่นท้องแน่น ทางช่อง YouTube อเล็กที Official ที่อเล็กธีรเดชได้เดินทางไปเที่ยวที่ลาวคนเดียว ซึ่งวันกลับถึงไทยก็มีโบเมลดาทำเซอร์ไพรส์ไปรับถึงที่สนามบินด้วยพร้อมสาดโมเมนต์หวานกลางสนามบินทำเอาหนุ่มอาเล็กยิ้มแก้มปริพร้อมทักว่า baby มาได้ไงอะคิดถึงจังเลย ขณะที่สาวโบก็เล่นการละครกลับบอกว่าเมื่อกี้คุยกับคุณแม่แล้วเตรียมบทจะคุยกับพี่ว่า สวัสดีหนุ่มโสดพร้อมจะมีแฟนได้ยังคะคุณจะมีแฟนในสาม สอง หนึ่งแต่ในระหว่างที่สาวโบพูดอยู่นั้นหนุ่มอาเล็กก็ทั้งยิ้มเอ็นดูทั้งกอดและจุบมือสาวโบไม่หยุดเรียกว่าคลั่งรักกันไม่ไหว